โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Lucky Piggy หมูนำโชคนั่นเองนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยละกันนะครับผมจัดไปแล้วกันสำหรับวันนี้เป็นเกมใหม่นะครับผมเกมนี้ซื้อ free spin ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็ น่าจะยังไม่ซื้อหรือว่าเดี๋ยวค่อยซื้อทีผมขอ bet ก่อนละกันนะฮะงบ 1,000 ขอสัก bet ละ 30นะครับผมเริ่มต้นที่ 30นะครับผมลืมไปแล้วนะว่า <laughs> ผมเดินเงินยังไงนะผมไม่ได้มาอัดคลิปนานมากนะทุกคนนะก็ นะฮะช่วงนี้มาหายๆนะครับผมก็ขออภัยด้วยละกันนะสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับผมจัดไปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะมาอัดคลิปลงบ่อยๆเหมือนเดิมแล้วนะครับผมจัดไปแล้วกันพอดีว่าช่องโดนแบนด้วยแหละเลยหายไปนะมา คูณ6เข้าไปแล้วนะครับผมโอ้โหแล้ววายยังอยู่เป็นเกมล็อกวายนะทุกคนโอ้โหได้มาแล้ว697 บาทนะฮะ จัดว่าเด็ดโอ้โหเปิดฉากมาก็เอาก่อนเลยนี่ไงเอาก่อนเลยแล้วกัน scatter มา มึงมาดีหมู มาดีแล้วเป็นเกมล็อกวายนะครับผมโอ้โหเป็นไง เกมล็อกวายแบบนี้ผมบอกเลยนะว่า อย่างสุด บอกได้คำเดียวเลยว่าอย่างสุดนะครับผมมาแตกหรือเปล่า จะแตกหรือเปล่าโอเคเพชรมาคูณ3 315 บาทโอเคไปต่อเนื่องเลยนะครับผม400ไม่ใช่400ต้องบอก720 บาทจัดไปถือว่าเด็ดโอ้ของจริงบัลล่า ของจริงบัลล่า เป็นไงล่ะ1,035 บาทนะครับผมได้มาแล้วนะจัดไปต่อ ครับผมคูณ5 300 บาทโอเคปะเหลือ3รอบ เหลือ3รอบมีวายเพิ่มไหม มันจะมีวายเพิ่มไหมวะทุกคน มาคูณ7แล้วนะฮะ ไปคูณ8มาหรือเปล่าคูณ8มาแจ๋วคูณ8คูณ9ก็มาแล้วนะทุกคนนะ579 บาทโอเคมีต่อหรือเปล่ามีต่อหรือเปล่าไม่มีโอเคไม่เป็นไร โอ้โหได้มา1,997 บาทอย่างนี้ต้องเพิ่ม bet ดิครับรออะไรอ่ะ ไปเวลา50แล้วกันเทอร์โบไป เหมือนเดิมทุกคน ดูดิ จะมี free spin โชว์อีกหรือเปล่าขออีกสักทีเหรอวะมา โอเคไปต่อได้นะฮะเกมนี้เป็นเกมล็อกวายนะครับผมโอ้โหเป็นไงเพชรมาเรียบร้อยมา 1,200 บาทโอ้โหทุกคนแตกนอกปะเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าแตกนอกนะฮะโอ้โหเป็นไง 1,610 บาทนะครับผมจัดว่าเด็ด ไปกันต่อ เดี๋ยวผมว่าเราซื้อ free spin สักทีดีกว่ามั้งจะได้รู้ๆกันไปนะว่า เกมนี้มันของจริงหรือเปล่านะทุกคน โอ้โหแล้วดูมา แล้วดูมันมา150 บาทโอเคมีวายต่อจัดว่าแจ่มไปต่อฮะมีเปล่า มีอีกหรือเปล่านะฮะมาดิ ก็มาดิเรื่อยๆอ่ะก็เรื่อยๆอ่ะตัว J ลงตัว K มาทุกคนยังมีสิทธิ์ตัว J มาอยู่นะฮะถ้าตัว J มานี่ก็เต็มกระดาน นะฮะ โอ้โหแล้ววายมาอีกตัวหนึ่งทุกคนโอ้โห combo อย่างเดือดเฮ้ยมึง combo มันเกินคูณ9ไปแล้วนะตอนนี้โอ้โหหมดว่ะทุกคน ได้มา 1,142 บาทนะครับโอ้โหเข้าอย่างดีเลยเกมอะไรวะเนี่ย ป่ะ โอ้โหแล้วดูวาย เสียดายวาย เสียดายครับวายไปฮะ เดี๋ยวซื้อ free spin กันสักหน่อยนะฮะโอ้โหซื้อ 3,700 เลยอ่ะจัดไปแล้วกัน 3,750 ถ้าได้เกิน 3,750 ก็คือว่า ดวงนะฮะทุกคนมาฮะโอเควายมาลายแบบนี้ค่อนข้างสวยฮะขอให้มีตัวหน้าเข้าก็จบ ขอแค่มีตัวหน้าเข้าก็จบนะฮะจัดไป จัดไปฮะตัวเคฮะคูณ2แล้วทุกคนตอนนี้คูณ2เข้าไปแล้วไปกันต่อฮะไปกันต่อฮะ ไปกันต่อฮะ มาฮะลุยกันต่อฮะ600 บาทนะครับผม โอ้โหแล้วดูซื้อ free spin รอบนี้ทุกคนสงสัยจะเกลือโอ้โหแล้วดูวายมาได้รอบเพิ่มอ๋อถ้าวายมาได้รอบเพิ่มทุกคนโอ้โหแล้วดู 1,800 บาทเชอรี่มาอีกคูณ5 1,800 บาทอีกรอบหนึ่ง โคตรเด็ดโอ้โหได้เกินแล้วได้เกิน 3,750 แล้วนะฮะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะทุกคนเป็นไงล่ะเกมนี้นะฮะของจริงปะล่ะ ของจริงปะล่ะอย่าหมดดิโอ้โหหมดว่ะเฮ้ยวายอย่างเยอะ เดี๋ยวซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะ เกมเขาดีจริงไปฮะ 3,750 เหมือนเดิมราคาเดิม ไปลุย ลุยครับผม ไป โอ้โหแล้วเป็นไงล่ะเปิดฉากมาก็สวยเลย เฮ้ยยังไงฮะมีรอบฟรีเพิ่มหรือเปล่าถ้ารอบฟรีเพิ่มนี่จัดว่าแจ่มเลย จัดว่าแจ่มเลยนะฮะมาฮะ ไม่เพิ่มว่ะ ยังไงดีนี้ ยังไงสิ ไปฮะ ยังไงสิ โอ้โห375 บาท600นะทุกคนโอ้โหแล้วตอนนี้คือผมหมดตูดว่ะเฮียโดนแต่รอบนี้โดนว่ะทุกคน ซื้อไม่ได้ใช่มั้งอ่ะเดี๋ยวลดเป็ดลงมาเหลือ30แล้วกันอ่ะรอบนี้ขอเน้นๆ2,225 บาทลุยครับผมรอบนี้ มันยังเว้นไว้ตัวหนึ่งไงถ้าไม่เว้นตัวนี้นะแล้วมีวายมานะแม่งแตกทุกเปิดนี่คือเกมแม่งแจกไม่ไหวแน่นอนผมพูดเลยเกมเนี้ย ดีนะมันเว้นไว้เนี่ยเห็นป่ะมันเว้นช่องนี้ไว้ช่องหนึ่งเว้ยริวที่2นะทุกคน ถ้ามันไม่เว้นนะ เต็มข้อแน่612 บาทครับผมไป รอบนี้เราเตรียมงบมา1,000ก็ถือว่าตอนนี้เรายังไม่เข้าเนื้อนะเนี่ย เล่นไปเล่นมากูไม่เข้าเหนือนี่หว่า แต่ว่าก็นะ มันต้องได้ดิคูณ6เข้าไปแล้ว270 บาทครับผม เอาเดวายมาแบบนี้อีกตัวหนึ่ง เพิ่มรอบไปโอ้โหแล้วเพชรมาแบบนี้ทุกคนเรียบร้อยคูณ7 3,780 บาทมาอีกต่อเนื่องครับผมมาอีกต่อเนื่องอีก720ครับผมได้รอบฟรีอีก1รอบโอ้โหแล้วดูวายมาเริ่มจะเต็มกระดานแล้วไงเริ่มจะเต็มกระดานแล้วไงรอบนี้ทุกคนหวังว่านะฮะหวังว่านะทุกคนจะมีเด็ดๆเข้าสักตัวว่ะเนี่ยเด็ดๆแบบเนี้ยเด็ดๆแบบเนี้ยมาดิ 8,700 โอ้โหทุกคน ยังแค่แตกหมื่น เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะมึงยิ้มเล่นกูใช่ไหมกูเล่นคืนละกันกูเล่นคืนละกันอีก 2,000 กว่าแล้วเหรียญมาอีกโอ้โหทุกคนมาอีก 9,360 บาทยังไงต่อเนื่องหรือเปล่าโอ้โห 22,000 เฮ้ยของจริงของจริงปะล่ามาเพชรมาสักตัวนี่ป่ะ โหยังเป็นไบโคเวอร์อยู่นะทุกคนนะไปฮะไบโคเวอร์ โอ้โหมาอีกครับทุกคน 4,680 บาทเย็ดเครอบนี้แม่งแตกอย่างโหดจะครึ่งแสนแล้วนะ โอเคหมด มาจบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับว้าวโคตรเด็ดเกมเนี้ย